สวัสดีครับพบกับบอลนกเขาใหญ่ครับผมวันนี้มาต้อนนกกับ พญทองใสสองคนนะครับพญทองใสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขานกพญทองใสตะโดนแล้วครับผมเสียงหน่อย
บ่เหยียบทุกเที่ย
บ่เหยียบ มื้อนี้ผมเอาเพชรดำมาครับผม
ติดแล้ว
เพชรดำเรียบร้อยแล้วครับนกป่าเสียงใหญ่ครับผม ผมใส่ ตันดูนี่ครับ แต่ท้องใสเป็นใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเพชรดำมาครับผม นกต่อตัวที่ฝึกตะโดนแล้วนะครับ แต่ยังได้ติดตึกโตครับผม ฝึกโดนแล้วยังได้ติดครับหัวได้ติดครับตัวแรกครับผมนี่ ของเพชรดำครับผม ตัวนี้เป็นนก ต่อเป็นนกคาล้มครับผมตัวนี้ ตัวนี้นกป้าติดแล้วครับ เขามานั่งอยู่ไกลครับผมเสียงคนเดียดลั่นตะโดนแล้วครับ นี่ก็ปล่อยให้มันติดให้มันหยามอยู่ครับผม ติดทั้งเหียกทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ติดแล้วก็ยังเหียกยังคู่อยู่คือเก่านะครับอันนี้ตัวนี้เรียกแล้วครับที่เรียกคู่ เสียงไงครับนกป้าครับผมเสียงมวนครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเลี้ยงขังลืมครับผมเพราะว่าเสียงมวนแห้งนกไงเสียงไงตัวนี้ครับผม เรียก มวนครับผมคู่เสียงไงครับ มันบินมาทางด้านป่าเนี่ยครับผมมาเขา ตอนนี้ก็ปล่อยให้นก หยามเนาะครับ ให้มันเห็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวนี้ผมก็หัดมาโดนแล้วนกป้าเขาดีครับผมแต่ยังได้ติดเพราะว่ามันยังได้สบกับเฉลยนะครับผม หัดมาจนว่าเก่งแล้วครับแต่ว่ายังได้เฉลย เล่นคือว่าปกติคือนกต่อครับปกติผ่านไปแล้วครับแต่ว่าเฉลยยังได้ติดถึงเทีย ก็เลย ออกมาร้องอีกครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาร้องใส่แป๊บเดียวครับผมขันขึ้นบ่โดนครับต้นนี้ นกป้าก็น่าจะคึกเนาะครับผม มาเลี้ยง เพราะแต่นกต่อคู่ใส่กับบินเขาใส่ค้อนพะเนียดเลยครับ ตัวหนึ่งอยู่พูนครับฝากกันครับผม พอเสียงง่ายสองตัวครับ ตัวนี้มันอยู่กับกระท่อมคอกงัวเขาเนาะครับผม มีสองตัว เดี๋ยวผมก็ติดปล่อยนกต่อติดไปโดนๆจังน้อยนะครับผมให้มันหยามเนาะครับเดี๋ยวจะไปเอาลงไว้เบื้องตัวนะครับผม ครับตัวนี้ก็ได้มาลงแล้วนะครับผม ลงมาลงนะครับ ครับผม ปลาเสียงใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวเอาลงไว้เบิ่งเนาะครับผม เมื่อยครับผม ผมตอนนี้ก็ลงมาหอดพื้นแล้วนะครับนี่เฉลยครับผม นี่ก็ตัวต่อครับผม ตัวตัวเจ้าเพชรดำเนาะครับผม ตัวนี้ก็ นกป่าเนาะครับผม เสียงใหญ่ครับผม คูเสียงใหญ่เรียกเสียงใหญ่ครับผม สอย หนาครับผมนกงามครับ นกพึ่งป่าพัดขนครับผม ขนก็เป็นหลอดด้วยนะครับ ขนเป็นหลอดเป็นหลอดด้วยครับ ตัวนี้ก็น่าจะเลี้ยงลืมนะครับผม งามครับผมตัวนี้ เสียงก็ดีครับงามผม ก็ฝาก กดติดตามช่องบอลนกเขาใหญ่ได้เลยครับผม มีคลิปดีๆที่เอาลงให้เบิ่งนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ